อ่าสวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้มาพบกับครูสุนะคะนักเรียนในกลุ่มสาระศิลปะ รายวิชานาฏศิลป์นะคะนักเรียน ซึ่งสำหรับในเทอมนี้นักเรียนได้เรียนรู้เนื้อหานาฏศิลป์ไปหลายเรื่องนะคะ ไปพอสมควรแล้วนะคะ ซึ่งสัปดาห์ที่แล้วเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับรูปแบบของนาฏศิลป์ไทยนะคะนักเรียน มีอยู่สี่รูปแบบนะคะ มีคือการแสดงโขน การแสดงละคร ระบำรำฟ้อน และก็การแสดงพื้นเมืองต่างๆสี่ภาคนะคะนักเรียน นักเรียนก็ได้แสดงไปไปแล้วนะคะ ซึ่งสัปดาห์นี้เราจะมาเรียนต่อเนื่องมาจากสัปดาห์ที่แล้ว เอ่อ เราได้เรียนโขนไปใช่ไหมคะ โขนเป็นการแสดงที่ หาดูได้ยากนะคะนักเรียน เป็นการแสดงของในรั้วในวัง เราสามัญชนธรรมดาต้องให้มีงานต่างๆถึงจะหาดูได้นะคะนักเรียน ส่วนมากเราจะดูในทีวีนะคะ เราไม่ได้ดูของจริง เพราะว่าถ้ามีงานอย่างนั้นแล้วคนส่วนมากคนเยอะนะคะ เราอาจจะไม่ถึง เพราะว่าการแสดงโขนเนี่ยใช้ตัวละครเยอะมาก ยิ่งตอนยกรบนักเรียน ตัวละครเยอะเต็มเวทีเลยนะคะ และเป็นการแสดงที่สวยงามนะคะเราวันนี้เราจะมาดูตัวละครในการแสดงโขนนักเรียน จะมีอยู่สี่ตัวด้วยกัน ตัวพระ ตัวนาง ตัวยักษ์ และก็ตัวลิงนะคะนักเรียน ซึ่งในการเลือกตัวละครเนี่ย วันนี้เราจะได้มาเรียนรู้ว่าเขามีวิธีการเลือกอย่างไรนะคะ ให้ได้ตัวละครตัวพระมา ตัวนาง ตัวยักษ์ คนนี้เหมาะที่จะเป็นตัวลิงนะคะ เขาดูกันอย่างไรนะคะ ก่อนอื่นเรามาดูตัวพระก่อนนะคะนักเรียนในการคัดเลือกตัวพระนักเรียนสำหรับการแสดงโขนเนี่ยจะต้องเป็นผู้ที่มีลักษณะอย่างไรนะคะ คือมีหน้ารูปไข่สวยงาม หน้าตาคมคาย เด่น สะดุดตา ท่าทาง สะโอดสะองไหลพึงพาย ลำคอตั้งตรงนะคะ หน้าอกใหญ่นะคะ ขนาดลำตัวเรียว เอวเล็กคอดนะคะ เหมาะกับที่จะเป็นพระเอกนะคะ เพราะว่าท่าทางต้องเข้มแข็งนะคะ เช่นตัวละครในพระอภัยมณี พระศรีสุวรรณ พระลอ พวกนี้จะเป็นตัวพระที่มีรูปร่างหล่อธรรมัทแมงนะคะ เหมาะที่จะเป็นพระตัวพระในเรื่องพระเอกในเรื่องนะคะ ตัวพระนักเรียนสำหรับการแสดงโขนที่มีตัวละครตัวเอก เป็นสองตัวนะคะหรือมีมากกว่านั้นก็ได้นักเรียน และมีบทบาทในการแสดงเท่าๆกันนะคะเขาจะแบ่งเป็นพระใหญ่หรือพระน้อย พระใหญ่ในที่นี้ก็คือ ในการแสดงโขนหมายถึงพระเอกนั่นเองนักเรียนมีบุคลิกลักษณะเหนือกว่าพระรองพระน้อยเช่นในการแสดงโขนเรื่องรามเกียรติ์พระรามเป็นพระใหญ่ พระลักษณ์เป็นพระน้อยหรือตอนพระรามครองเมืองพระรามเป็นพระใหญ่ พระลักษณ์พระพจน์และพระสัตรุดก็เป็นพระรองคือพระน้อยนั่นเองนะคะนักเรียนอันนี้คือพระรอง พระเอกต้องต้องมีหน้าตา หล่อเหลานะคะรูปทรงหุ่น ต้องมีความแข็งแรงด้วยนักเรียนเพราะว่าในการแสดงแต่ละอย่างเนี่ยนักเรียนมันจะต้องใช้ท่าทางที่ ชัดเจนสวยงามนะคะวงเหลี่ยมของโขนนะคะจะต้องดูแล้ว งดงามนะคะสง่างามในตัวละครนั้นต่อไปตัวนางนะคะนักเรียน ตัวนางในตัวละครในเรื่องรามเกียรติ์นั้นมีทั้งนางปลานางนาคแต่ละตัว ซึ่งจะบอกชาติกำเนิดด้วยการสวมศีรษะนั่นเองนักเรียน และก็หางเป็นสัญลักษณ์ ตัวนางในโขนและละครรำเนี่ยจะในละครเนี่ยจะมีอยู่สองประเภทนะคะนักเรียนคือนางกษัตริย์ นางกษัตริย์นี่ชื่อเขาบอกอยู่แล้วนักเรียนว่าจะต้องเป็นผู้ที่มีลีลาและกิริยาที่งดงาม นุ่มนวล และดูเป็นผู้ดีนะคะส่วนนางตลาดนั้นซึ่งจะมีบทบาทท่าทางเนี่ยกระฉับกระเฉง ว่องไวสะบัดสะบิ้งนะคะเป็นผู้ที่รับบทนางตลาดได้จะต้อง เป็นผู้ที่มีความเชี่ยวชาญทางนาฏศิลป์ มากกว่าผู้อื่นนะคะ มากกว่าผู้แสดงเป็นนางกษัตริย์ นะคะเพราะว่านางตลาดนี้จะต้องเป็นคนที่สนุกสนานเฮฮา ทันต่อเหตุการณ์นะคะ ผู้ที่จะฝึกหัดแสดงเป็นตัวนางเนี่ยจะต้องคัดเลือกผู้ที่มีลักษณะคล้ายตัวพระ แต่ต้องมีใบหน้าที่กิริยางามท่าทางนุ่มนวล ยามแสดงอาการโศกเศร้าหรือยิ้มแย้มเนี่ยนักเรียน ดีใจก็จะกรีดนิ้วแต่พองามนะคะส่วนนางปลานั้นจะคัดเลือกจากผู้ที่มีท่าทางกระฉับกระเฉงคล่องแคล่วมีจริต นะคะสามารถแสดงกิริยาท่าทางต่างๆได้แบบธรรมชาติ แสดงเป็นเป็นธรรมชาติเหมือนอยู่บ้านโดทั่วทั่วไปเนี่ย นะคะแสดงความอิจฉา แกล้ง หรือ ชอบทำร้าย ตัว นางกษัตริย์ก็คือนางเอกนั่นเองนะคะนักเรียน นักเรียนการคัดเลือกตัวนางต่ออีกนิดหนึ่งนะคะนักเรียนการแสดงโขนเนี่ย ตัวละครที่เป็นตัวนางนั้นจะมีจำนวนมากนะคะเช่นเป็นมนุษย์ ได้แก่นางสีดา นางมนทา นางกายเกสี ส่วน ผู้ที่แสดงเป็นเทพหรือนาเช่นนางอัปสรเนี่ยได้แก่พระอุมา พระลักษมี นะคะ ส่วนการแสดงครึ่งคนครึ่งสัตว์นักเรียนเคยดูไหมเคยเห็นไหมคะ ได้แก่นางสุพรรณมัจฉา ครึ่งตัวครึ่งอะไรคะ อ่าลองคิดสิ นางการอัคคีนาคราช นะคะ ซึ่งในที่นี้หมายถึงยักษ์ที่มีรูปร่างเหมือนตัวนางทั่วๆไปนะคะนางยักษ์สามารถแปลงกายได้นักเรียน แปลงให้เป็นยักษ์ที่มีเขี้ยวตัวใหญ่ และก็ แปลงตัวให้เป็นสาวงามสวยงามเหมือนนางนางทั่วไปนะคะไม่ไม่ได้มีรูปร่างและใบหน้าเหมือนยักษ์นะคะเช่นนางเบญจกาย นางตรีชดานะคะนักเรียน ซึ่งนางพวกนี้ สามารถแปลงกายได้นะคะจากสัญลักษณ์การแต่งกายและเครื่องประดับสำหรับตัวนางนะนักเรียน ครูได้บอกแล้วว่าได้แบ่งเป็นสองอย่างใช่ไหมคะ คือนางอะไรคะนักเรียน ตัวนางแบ่งเป็นสอง ประเภทคือนางอะไรคะ นางกษัตริย์กับนาง ตลาดนะคะ อ่าถ้าครูให้นักเรียนเลือกนักเรียนอยากเป็นนางอะไรคะ นางกษัตริย์ นางกษัตริย์ก็คือนางเอก นะคะ ในการคัดเลือกจะมีรูปร่างที่สวยคล้ายพระเอกนะเรียนสวมมงกุฎห้อยดอกไม้สวยงามกิริยางาม ใครที่คิดว่าตัวเองสามารถมีหน้าตาที่สวยงาม มารยาทงามสามารถเป็นนางเอกได้แต่ต้องมีการ ฝึกนะนักเรียน นะคะ ฝึกปฏิบัติเรียนนาฏศิลป์นะคะ พื้นฐานตั้งแต่ต้นมาก่อนนักเรียนสามารถจะได้เป็นตัวเอกตัวพระตัวนางได้นะคะ เพราะว่าในนาฏศิลป์ไทยเป็นการแสดงที่มี ความละเอียดอ่อน นักเรียนตัวละครจะต้องเข้าถึงอารมณ์นะคะเหมือนนางตลาดอย่างเงี้ยเราต้องเข้าถึงอารมณ์ นะคะเราเป็นนางตลาดเราต้องมีจริตจะก้านปากไวมือไวกิริยาท่าทาง นะคะ ที่ให้แตกต่างกับตัวเอกเลย ตัวนางเอกเลยนะคะนักเรียน เราได้เรียนตัวพระแล้วก็ตัวนางไปแล้วนะคะนักเรียน ใครสงสัยอะไรไหมคะ ว่าการแสดงมีลักษณะ การแต่งกายหรือการคัดเลือกตัวละคร ตัวพระเป็นอย่างไร ตัวนางมีลักษณะอย่างไรนะคะ นักเรียนต้องแยกแยะเปรียบเทียบได้นะ ว่าตัวพระเป็นยังไง ตัวนางเป็นยังไงนะคะ นักเรียนคะต่อไปนะคะ ตัวละครตัวลิงนะคะเรียน นักเรียนขึ้นชื่อว่าตัวลิงนักเรียนครูคิดว่านักเรียนนึกได้ว่า ลักษณะของตัวลิงมีลักษณะอย่างไรไหนใครตอบได้ ลิงมีลักษณะอย่างไร เรามาช่วยกัน คัด ตัวละครซิว่าใครที่เหมาะจะเป็นตัวลิงได้บ้างนะคะ การแต่งกายส่วนใหญ่นักเรียน ลิงก็คล้ายกับยักษ์นั่นแหละนะคะแต่ในการแต่งกายจะมีหางลิงห้อยอยู่ใต้ผ้าปิดก้นอีกทีหนึ่งนะคะสวมเสื้อตามสีประจำตัวนะคะนักเรียน ในเรื่องรามเกียรติ์เนี่ย ลิงจะไม่มีอินทนูนะคะนักเรียนตัวเสื้อจะปักขดลายขดเหมือนกับเป็นขนของลิงอ่ะเนี่ยขดเป็นวง นะคะให้มีลักษณะเหมือนกับเอ้ยลิงตัวนี้มีขนสวยอะไรอย่างเงี้ยนะคะสมมุติว่าเป็นขนตามตัวของลิงตัวนั้นๆนะคะเป็นขดหอยเป็นวงนะคะ ส่วนศีรษะหัวหัวโขนนะตามลักษณะของตัวละครนะ ซึ่งจะมีอยู่สี่สิบชนิดนักเรียนลิงนะนะคะ ตัวลิงเนี่ยจะมีท่าทางยังไงเนี่ยลุกลี้ลุกลน ชอบกระโดดไปมาอยู่ไม่นิ่งตามลักษณะธรรมชาติของลิงใช่ไหมคะ โดยเฉพาะตัวหนุมานนักเรียน ทหารเอกซึ่งจะต้องได้รับการฝึกมาอย่างดี ผู้ที่จะฝึกแสดงเป็นตัวลิงเนี่ย เขาคัดเลือก ผู้ที่มีลักษณะตัวป้อมๆท่าทางลุกลิกลุกลิกอยู่ไม่นิ่ง คล่องแคล่วว่องไวนะคะนักเรียนรู้ทราบไหมว่าตัวลิงเนี่ยกว่าจะมาเป็นลิงได้เนี่ยต้องฝึกกี่ปีให้ทาย ฝึกตั้งแต่อายุน้อยๆนักเรียนต้องใช้เวลาสิบปี ถึงจะได้มาเป็นตัวลิงได้นะคะเพราะว่ายาก ต้องดัดตนดัดมือดัดแขนดัดขาเหลี่ยมต่างๆไม่ใช่เฉพาะตัวลิงตัวเดียวนักเรียนตัวละครอื่นๆก็เหมือนกันนะคะเพราะว่า มันเป็นการแสดงที่ งดงามสวยงามไม่ว่าจะเป็นท่าทาง มือเท้าศีรษะอะไรนะคะท่าทางพวกนี้ เห็นได้ชัดเจนนะคะซึ่งแสดงออกถึงอารมณ์ของตัวละครด้วยนะคะ ในการเอ่อ ไหนใครอยากเป็นตัวลิงบ้าง ลิงก็สวมหัวโขนเหมือนกันนะคะนักเรียน ตาม สวมเสื้อผ้าตามสีประจำตัวนะคะในเรื่องรามเกียรติ์นะคะนักเรียนต่อไปมาดูตัวยักษ์นักเรียน ตัวยักษ์เนี่ย ยักษ์มีลักษณะยังไงคะ ตามลักษณะเราคือยักษ์ต้องดุร้ายใช่ไหมคะ น่ากลัว ตัวใหญ่ ใช่ไหมคะ การเลือกตัวยักษ์นักเรียนสำหรับการแสดงโขนเราจะคัดเลือกจากผู้ที่มีลักษณะคล้ายกับตัวพระรูปร่างสูงใหญ่ วงเหลี่ยมของผู้แสดงเป็นตัวยักษ์ตลอดถึงการทรงตัวต้องแข็งแรง กิริยาท่าทางดูแล้วสง่างาม โดยเฉพาะผู้แสดงเป็นทศกัณฐ์นักเรียนซึ่งเป็นตัวละครเอกในรามเกียรติ์เลยนะคะ จะฝึกหัดเป็นพิเศษถือว่าฝึกยากกว่าตัวอื่นๆต้องมีความแข็งแรงนะคะ ทศกัณฐ์เป็นตัวละครที่มีท่วงท่ามากมายเช่นเวลาโกรธเกรี้ยว จะกระทืบเท้าตึงตังเสียงดังโครมครามหันหน้าหันซ้ายหันขวาด้วยความโมโหด้วยกิริยาท่าทางยามสบายใจหรือดีใจก็จะนั่งกระดิกขากระดิกแขน ยิ้มร่าเริงนะคะ อ่าเป็นไงคะนักเรียนเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับตัวละครในการแสดงโขนนะคะนักเรียนซึ่งตัวพระตัวนางตัวยักษ์ตัวลิง กว่าจะมาเป็นตัวละครแต่ละตัวได้นักเรียนยากนะคะเราต้องฝึกหัด ต้องอดทน ความเจ็บปวดนะคะเพราะว่าเราต้องมีการ ดัดมือดัดตนเขาเรียกดัดตนนะคะดัดเหลี่ยม ถีบเหลี่ยมนะคะซึ่ง เป็นการฝึกเบื้องต้นของโขนนั่นเองนักเรียนนะคะใครที่จะมาเรียนโขนมาเรียนรำไทยนาฏศิลป์ไทยทุกเรื่องทุก ทุกการแสดงนักเรียนจะต้องมีความอดทนนะคะและก็รักในศิลปะวัฒนธรรมไทยด้วยนะคะ ในวันนี้เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับการ คัดเลือกตัวละครตัวพระตัวนางตัวยักษ์ตัวลิงไปแล้วนะคะนักเรียนและนักเรียนได้รู้แล้วว่าตัวพระต้องเป็นอย่างไรลักษณะอย่างไรตัวนางเป็นอย่างไรตัวลิงตัวยักษ์ตัวลิงนะคะ เมื่อนักเรียนได้เรียนรู้ เรื่องราวที่คุณครูสอนไปแล้วนะคะนักเรียน ครูมี ใบกิจกรรมที่จะให้นักเรียนทำด้วยนะคะโดยให้นักเรียนทำคล้ายกับ เป็น mind mapping นะคะนักเรียนโดยตัวละคร และก็ตัวพระ วิธีการคัดเลือกตัวพระนักเรียนเลือกอย่างไร ตัวนางนักเรียนคัดเลือกอย่างไร บุคลิกอย่างไร ตัวยักษ์มีลักษณะอย่างไรบุคลิกอย่างไรตัวลิงเป็นอย่างไรนะคะสี่ตัว ให้นักเรียน เขียนบรรยาย ตามความเข้าใจของนักเรียนนะคะ และก็ส่งมาตามแพลตฟอร์มที่โรงเรียนกำหนดนะคะนักเรียน ซึ่ง ถ้านักเรียนยังไม่เข้าใจให้นักเรียนเปิดคลิป ดูเวลาครูสอนนะคะว่า ตัวละครแต่ละตัวมีลักษณะอย่างไร เด่นชัดตรงไหน ลักษณะเด่นของตัวละครนั้นเป็นอย่างไรนะคะนักเรียน ครูคิดว่านักเรียนทุกคนมีความพร้อม นะคะ และ ขอให้ทุกคน ทำงานด้วย อารมณ์ที่มีความสุขนะคะ สำหรับวันนี้เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับการคัดเลือกตัวละครโขนพระนางยักษ์ลิงไปพอสมควรแล้วนะคะนักเรียน เราเจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะคะสำหรับวันนี้ขอให้นักเรียนทุกคนโชคดี เรียนรู้ได้อย่างมีความสุขนะคะสวัสดีค่ะ